Hammer Vaquinha ค้อนแม่วัว อ่า อืม ตุบตับ อันนี้เฟี้ยวนะเนี่ย สเปรย์เนี่ย เปิดประตู เปิดออกดู ไม่เจอใครเลย โคตรเงียบ ว้าย เออ เออ คุณนายนี่หว่า เออ โอ้ เย่ แม่วัวต้องเจอคู่ในเหรอเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็ต้องสู้แล้วล่ะ อือจุก นัดนี้จุก อ้าว โอ้ สเต็ปมีนั่นเนี่ย โอ้ย สเต็ปไม่แพ้สเต็ปบ้านๆของแอดมิน แอด แอดเล่นสเต็ปเขาเป็นนี่ ก็ดีอะ เล่นไม่เป็นไง สับ สับไวจัด มา อุ้ย สเต็ปบ้านอีกแล้ว อะไร โอ้ ยืนเฉยๆก็ปาไม่โดนอะไรเนี่ย โอ้ ไม่แม่นเลยเรา เออ เสียบตูดเลย โอ้ หัวแตกแล้ว เดี๋ยวคู่ในออกมาต้องระวังคู่ในนะ จ้าเอ๋ คู่ในมายัง มาแล้ว นั่นไง โอ้ย มีหลบนี่หัวแตก อืม เยี่ยม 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 โอ้ย นี่ก็มี เออ ขวานเนี่ย พี่ขวานโหด ไอ้เอ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ย มีรอดแล้ว ไอ้ไม้วัวนี่น่าจะปาได้ เร็วๆกว่านี้นะ ปาช้ามาก เทียบกับคู่ในนี่คนละเรื่องเลย ไอ้ไม้วัวนี่เอาหา โอ้ ป่าไม่โดนเลย โอ้ย ถ้าไอ้มีดยิงมาเล่นยิงสับนี้หนักเลยนะ เออ โอ้โหที่หนึ่งกับที่สองนี่ ใกล้กันมาก เออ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  โอ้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 ยโอ้ย มันยาวกว่าเยอะเลย โอ้ย ฝั่งนั้นก็ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องเหรอฮะเอาเรื่องนะเรา เอ้ยมั่วโดนมั่ว โดนหน่อยสิ เออโดนเออ ลูกศิษย์บุตรีนเอาเรื่อง คอนี่ก็ป่ายากเหลือเกิน โดนหน่อยดิเอ้ยโดนบ้างดิเออโดนบ้างหน่อยโอ้ยเต็มหัวเลยโดนไหมล่ะ หัวแตกดังโป๊ะเลย แม่ ไหน โดนบ้างดิเออโดนโดนบ้างสิโอ้โหเพื่อนเอาหมดเลย อะไรอะไร โอ้ยมันไวกว่า คอนอืดอาด อืดอาด กว่ามันจะฟาดกว่ามันจะปานะ ขายขำอย่างเดียว โอ้โหหลบไม่ได้หลบเลย ตกที่หนึ่งยัง เรียบร้อย
Oh no!
โอ้ยไม่ได้สักก้อนไม่ไม่ยอมไม่ได้ละ เฮ้ยมึงไม่โดนให้บ้างเหรอเออ เฮ้ยหมดยังไอ้อ้วน หมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ โอ้ยอะไรอ่ะ จอจอไม่ได้เหรอ ที่หนึ่งมันโอ้อ้าว ยัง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 ทิ้งห่างไม่เยอะนะ ผมต้องแย่งที่หนึ่งคืน โอ้ยโอ้หลบก่อนเกือบแล้ว <laughs> ซึ่งซึ่งหน้ากับคู่ในนี่มันมันไม่ใช่เรื่องนะ ทิ้งเท่าไหร่โอ้โหเริ่มไกลแล้ว <laughs> เริ่มห่างแล้ว โอ้ยเสียของ อ้าอ้าอ้า โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวลองใช้คุณนายดู มันคนละเรื่องเลยฮะ อ้าว เนี่ยปลาสนุกกว่าเยอะเลยโอ้โห ย โอ้ยเด้อเห็นไหมอะ เล่นง่ายกว่าเยอะเลย อู้มิดยิง โอ้ยโอ้ยอาหายอาหายอาหาย อาหายเห็นไหมอะโอ้ยอะไรก็ง่ายไปหมด อุ้ยโอ้ยหลบไม่ทันนะ คุณนายมันสั้นไป โอ้ที่สามเหรอ ไม่ช่วยแล้วแบบเนี้ย มันบอกงามแล้ว ปักนี่ เออ โดนดิ เออ ไม่ไพ่เหรอ เห็นเราเป็นหมีแพนด้าไงนี่เจาะหัวแตก ที่หนึ่งยังเนี่ยที่สองเอง ขวานโหดแล้วเนี่ย เล่นเล่นคุ้มมาก อ้ายอ้ายอ้าใช่ ดักไว้ก่อน บังตา เออ หมดยังเออ เออโอ้ เออโอ้ เฮ้ย โอ้โห เดียวอ่ะ อืม เออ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  อืม อืม อืมฮึ เอากระเด็น อือหือขวาน โหดจริงว่ะ อือ โอ้ยที่หนึ่งแล้วเย่เย่เย่ โจ้โอ้โห สองตัวรวด โอ้ my god เอ้ยเคลิสนี่ว่า อ้าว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  เอออุ้ย ตกอีกแล้ว อือหือ เอ้ยอิ่มอิ่มเข้าท้องเลย เออโอ้โหโอ้โหเนี่ยอันตรายเลยเอา เออ อืม เฮ้ยหมดแล้ว หมดไวจัง โอ้โห เล่นคูไนไปกี่นาทีวะเนี่ย นี่คลิป เอ้ยไม่โดนเลยเหรอโดนมั้งดิ อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยขอแจมมั้งดิ เออ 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 ปลายากมาก <laughs> เรื่องปลาปลานี่โอ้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 ยเอ้ย เริ่มเล่นเป็นตอนท้ายเนี่ย โอ้ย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  เอาเดี๋ยวเอาไงเอา โอ้ยขอบนี่ก็ปลาโดนอีก สายการบิน ล้วนๆเลย เอาโดนหัวแม่โป้ง เอ้ย โอ้ยเคล็ดขัดยอกงานนี้ โอ้ยที่หนึ่งเว้ย Hammer Vaquinha ไม้แม่วัว เอ้ย โอ้ยโอ้มีดยิง บ้าจริง มาหลังๆเข้ามาเยอะๆมนุษย์มนุษย์ <laughs> เออโดนโอ้คู่ในนี่ว่าโอ้โห มีคู่ในแล้วก็มีดยิง ป้าไปแล้ว เหนื่อยนะเนี่ย เอาใครโดนขวานวะน่ะ ตัวขาดแล้ว เอ้ย อือ โอ้ยนั่งนั่งเฉาะเลยอืม อ่า มา เอาอะไรดีเอา <laughs> เอาหนองโพไหม อุ้ย ดังตุบตับเลย เคล็ดขัดยอกก็งานนี้แหละ โอ้เล็งอยู่ใช่ไหมพี่อ้วน เอาโดนเพื่อนเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ขวานเริ่มเลยนั่นน่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้แต่ต้องเติมสามร้อยเลยนะ หนี <laughs> วัวบินเอ้ยเจอมีดบิน <laughs> เอ้าทำไมดังเชึกอ่ะ โอ้ยอู้ยหนีบ่ทัน วิ่งต้อนเลยนี่ขวานสับ ตัวขาดก็งานนี้แหละครับ อ๋อมา เอ้า <laughs> ดังชึกอีกแล้ว โอ้ยนั่นก็เพิ่งเกิดเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืมเคล็ดขัดยอก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว เออ ไปทายาหมองด้วย <laughs> ตีดังตุบๆเลย เอ้ยแคนดี้ตุบตักอือหือ เห็นไหมโอ้โห คู่ในเห็น เอาหนองโพหรือเอา อะไรดี เอ้ยหลบ โอ้ย อืม เหลือกี่คนเนี่ยโอ้ยสี่ลุมสามเหรอ ตอนแรกคนเยอะๆมันออก <laughs> เฮ้ย โอ้ยปลาบะโดนเลย เออ อยู่ที่หนึ่งไหมเนี่ยโอ้ที่หนึ่งอยู่
Okay.
หนึ่งจนจบเลยได้ไหมอ่ะ จะได้รอๆอ่ะ เฮ้ยมีดยิงอยู่ข้างบนนะ อ้าเออหลังหัก อุ้ยเลงมีเลง ไอ้นั่นตัวอันตราย มันอันตรายเออมันเลงอยู่ ไว้ใจไม่ได้ ลงมาตายโดนขวานสับเป็นหมูเลย <laughs> พี่อ้วน ขึ้นเขียงได้เลย เอาเขียงไหนดีอะ แคนดี้ โอ้บินมาแล้ว โอ้แย่ โอ้หมดหรือยังโอ้ยคู่ในมีคู่ในด้วยเหรอโอ้ดึงเล่น skill มาริโอโอ้ หน้าแหก ไอ้พวกตระกูลค้อนนี่ เอา <laughs> อ้วนกระเด็น มันปาสู้คู่ในกับมีดยิงไม่ค่อยได้นะ คู่ในมันก็ ปาได้สองอันพร้อมกันใช่ไหม เอ้ย โอ้ย ดักสองนี้ ไม่ไหวเด็ ไม่โดนเลยเหรอโอ้ยมันป่ายากเห็นไหม เออแต่ตีตีดีอยู่นะ ใครโดนเข้าไปนี่ จุกอะ เสียงมันโคตรจุกอะ <laughs> เออเห็นไหมดังตุ๊บตับเลย อุ้ยถ้าเข้าหัวนี่คือหัวปูดอะ ฟังจากเสียงแล้ว ทายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายไม่หายจริงๆอะโอ้โหมีดยิงโคตรเยอะ ปาดกี่ตัวเนี่ย มีคุณในมีเอ่อมีดมีดกด สามตัวแล้วเหรอโห ไอ้ฝั่งผมนี่ ปลาอยู่กี่คนนะ ผมผมปลาอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย คนอื่นเขาขวานกับแฟงเบด เฮ้ยเอามาไงเราอะ อะไรวะน่ะโอ้โหมินิแอดโอ้ยปลาครบทีมปะเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้ยตีอ้วนเนี่ยมันใช่ โอ้ย เสียดาย ขอดู replay เจ็บใจโอ้ยเดี๋ยว ยิงเลยอ่ะ นึกว่าทิ่มนะเมื่อกี้ กดยิงต่อจ่อๆเลยอ่ะ โอ้ยอ้วนหลบได้ไงวะ
Okay. Yeah.
เฮ้ย โอ้แมตช์นี้นี่บินฝั่งนั้นบินกันมันเลย ฝั่งผมผมบินอยู่คนเดียว โอ้ ไม่โดนสักคนเลยโอ้ยมันเหลือเกินพวกแก โอ้ พี่ขวานฟันมาหน่อย ตกที่หนึ่งยังเนี่ย ยังนะ ก็มีเสียวๆเอ้ยไม่โดนเลยเหรอโอ้ยกูโดนอีกแล้ว อะไรวะ ขวานนี่โหดนะเนี่ย ขวาน ต้านมีดยิง โอ้ ไม่พงไม่ไพ เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่เชื่อ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออ อุ้ยตาลายแล้ว เฮ้ย บ้าน่ะ โอ้โหป่าบอโดดเลย ฮ่า เออสักทีหน่อยโอ้มีดยิงไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยนี่แตกเออ เอ้ยมาโดนเลยอะไรวะ โอ้ตกที่หนึ่งเลย พี่ขวานเอาไปกินนะ